ดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง
ห้อง
แอลฟี่ฉายาเจ๊ไข่ต้ม
พี่ชายดาวเรือไข่ ต้ม
แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นกับน้องอ
กัด
นี่ วันนี้ก็มาอยู่กับ map Brookhaven RP กันเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาเล่นกับน้องออกัสกันนะคะนี่ตัวน้องออกัสเลย
กัด
วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นพี่น้องกัน หรือว่าแม่ลูกนั่นเองเอากัสปรับตัวเล็กสิ
ตัวเล็กแค่นิดเดียว
โอเค เอ้ยพอแล้ว อย่างนั้นแหละ อย่างเงี้ย แล้วก็จะมาเป็นน้องนะคะ พี่แอลก็จะเป็นพี่นะคะ เหมือนในชีวิตจริงเลย เอาไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ไปไปไป น้องเข้าบ้านเร็ว
เข้าเลยพี่ ปีก้อน
โอเค
พี่
น้องไปแต่งตัวนะ
เคค่ะ
ไปอาบน้ำแต่งตัวเลย อันนั้นห้องนอนน้อง น้องขึ้นไปข้างบน
เอ้ย
ขึ้นไปข้างบน
เอา
ขึ้นไปข้างบนออกมา
ไม่รู้ว่าพี่
นี่ขึ้นไปข้างบน
หนูแต่งตัวหน่อย
เอาเข้ามา น้องแต่งตัวเลย แต่งตัวเลย แต่พี่ก็แต่งตัวเหมือนกัน น้องแต่งตัวเสร็จบอกพี่นะ เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยววันนี้ เงียบจังเลย โอเค
เคพี่
โอเคไหม
เค
อือหือ อุ้ย
ฮะ โอ้โห
เอเลี่ยนจับตัว พี่ใส่เสื้อก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย น้องกัดเป็นกบ
ให้ตัวใหญ่ๆอ่ะ ให้ตัวใหญ่ๆอ่ะพี่เอลอ่ะ
ตัวใหญ่ไม่ได้ค่ะ เฮ้ยกัดไปเปลี่ยนชุดเลย พี่ยังไม่ชอบ
ชอบเหรอ
เวลาแต่งตัว
ชอบแอบมาดู
โห กัดอย่าใส่กบไม่เอา ไม่สวย ก็จะมาดูเสื้อกันนะคะ มีเสื้ออะไรบ้าง
พี่อันนี้สวยไหม
สวย
สวย
เอาชุดอื่นบ้างดิกัดใส่แต่ชุดเนี้ย
ฉันน่ะชอบชุดนี้มากเลยอ่ะ
เอาไปไปไป เอาตาลาเล่ตาลาล่าไปด้วยเหรอ
ใช่ดาราเล่ไม่มีใครมาเลย
เอาไปไป ขึ้นมา
เลยค่ะ
ไปเลย เดี๋ยวพี่จะพาไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำตรงนั้นนะ
อือหือ ข้างไหนเลยนะพี่
ใช่ ไปกัน น้องขึ้นรถเลย
ขึ้นเลยค่ะพี่ พี่
พี่ขับรถแล้ว
พี่กุกิวิกุกิพี่กุกิ
พูดดีๆ
พี่
ว้ายพี่ชน
เอ๊ะ ถูกใจพี่
ว้ายรถใครมันดื้อ โอ้ย นี่ก็ขับเร็วเกินไปป้า นี่ก็ขับเร็วเกินไป ขับเร็วเกินไปกิจ ชนแม่งเลยโดนโรงเรียน
ต้นไม้กลี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาแล้วครับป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 ับ เมาแล้วครับ เมาแล้วครับครับ โอ้
พี่ใส่ชุดอะไรเนี่ย
ไปกันเถิดว้าว
เออ ฮะ
เอ้ย ช่วยรถพี่ก่อน รถพี่ โอ้ my god รถพี่จมน้ำ
ไม่ช่วยล่ะ
ทำไมไม่ช่วย มาช่วยเดี๋ยวนี้ ดูเห็นไหมล้อหลุดเลย มาช่วยเดี๋ยวนี้ โอ้ย ไอ้ป้านี่
กูเดินเลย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 
เป็นอะไรอะ โอ้ยน้องอย่าไปไกล
ดู น้องพี่
ไม่ใช่รถพี่ รถพี่อยู่นี่ น้องขึ้นรถมา น้องขึ้นรถมา มาเร็ว โอ้ยอย่าขับรถ
ไม่ได้ครับ
เอาเหรอ มาขึ้นมาเร็วๆน้อง
และ
ไปพี่จะพากลับบ้านนะ ไม่ต้องเล่นหรอกน้ำไปแล้ว เมาแล้วครับอุ้ยสนามฟุตบอลใคร เฮ้ยสนามฟุตบอลว่ะ สนามฟุตบอลเหรอวะสนามฟุตบอลเหรอสนามฟุตบอลเหรอคะสนามฟุตบอล <laughs> สนามฟุตบอลเหรอคะ
พี่รอแล้ว พี่รอ
สวัสดีค่ะ มา
พี่รอแล้วค่ะ
มากันขึ้นมา กันขึ้นมาเดี๋ยวรถชน เร็วๆ เอา อยากจะบ้าโอ้ยชนมั่วเลยฉัน อุ้ยไปเลิกขึ้นบ้านกันกลับบ้านขึ้นบ้าน เปิดประตู มาเร็วๆมืดแล้วน่ะ
ไปบวชอ้าวรีเหรอ
รีบขึ้นมา
ไปแล้ว มาแต่งตัวก่อนนะ
โอเคค่ะอาบน้ำเลยนะ
ไม่ต้องแต่งไม่ต้องเอา ชุดออกใช่ไหม ใช่ไหมพี่
เอาชุดออกด้วยสิ
เอามาอ่ะ เอาหนูล้างมือก่อนนะ เสร็จแล้ว
นั่นอาบน้ำเหรอ อุ้ยน่ารักจังเลย
ใช่ ดูหน้าตานะ ยิ้มเลย
พี่แต่งตัวก่อนแล้ว น้องเร็วๆพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียน
เคค่ะพี
อุ้ย
่
พรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนนี่หว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์
กางเกงเอาออกยังไงอ่ะพี่
บิกินี่
เอานี้เอาออกยังไงอ่ะ
อะไร อันไหนอ๋อ
เนี่ย ดูสิพี่
โอ้ยน้องโชว์พุงทำไม นี่น้อง
ใช่
เอาตาลาเล่ตาลาล่าออกไหมคะ จะหาตัวใหม่ให้
เอาตัวที่เป็นผู้หญิงอ่ะ
ตาลาเล่ตาลาล่าตัวใหม่เป็นผู้หญิง อุ้ยนี่ไงรวมมิตรเลยเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ย
ไม่เอาหรอกกันน่ะเอาเป็นผู้หญิงอ่ะดาราเนี่ยดาราเป็นผู้หญิง
ทุกคนช่วยด้วยตาลาเล่ตาลาล่าผู้หญิงคืออะไรอ่ะ
หนูเป็นนกก็เป็นผู้หญิงอ่ะเฮ้ยหนูแม่จุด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 
อยู่ไหนเนี่ย หาชื่อไหมเนี่ย ไม่ใช่หมวกอันนั้น อันนั้นหมวกนะ เดี๋ยว
พี่
ฮะ
พี่เอาเลือกสีไหนอ่ะ
พี่ใส่บิกินี่อยู่
พี่ต้องใส่ชุด
บอมบอดีโด ไม่มีอะค่ะ
เอามานี่ก่อน
พี่แต่งตัวต่อแล้ว เร็วๆน้องจะได้นอน เนี่ยชุดนอน โอ้โห เขาหายเลย น้องเร็วๆจะได้นอนน้อง พี่ปิดไฟนอนแล้ว sleeping เอ้ยอย่าใส่มั่วน้องการ์ด ทุกคน ฉันนอนแล้วนะ เอาน้องกัสใส่ชุดอะไรดี
ขนาดไข่ชุด ที่เป็น ชุดคิตตี้
ตี้
ไม่เอาอันนี้
เนี่ยคิตตี้เหมือนกัน
ไม่เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เอา
ตัวอะไรเข้าบ้านเนี่ย โอ้โห
ก็ไม่อยากเอาชุดนี้
เอาได้
ไม่เอา
เอาไปเถอะเอาไป
ไม่เอาอ่ะ
กัดนะอย่าดื้อนะอย่าพยายามไม่ให้ลงคลิปนะ นอนแหละ ใส่อะไรมั่วไม่สวยเลย
เสียมันเราเป็นไรอ่ะ
เห็นไหม ยักษ์มาโจมตีเลยเนี่ยไม่เนี่ยดื้อเนี่ยเห็นไหม ปิดคลิปกันดีกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็วันอังคารกับ
อันพุ
วัน พฤหัสหนูสอบนะคะ แล้วก็ปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวหนูจะมาลงคลิปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย